อยากฝากให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะ
ครับ
ก็ อยากให้เฮ็ดแบบว่าเราบ่ทันได้หวังเรื่องรายได้ปานใดก่อนก็ได้เอาใจมักแล้วก็มักธรรมชาติก่อน
ครับ ครับ
หวังว่าอนาคตเราสิมีอยู่มีกินจั่งซี้ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ผู้ใดเพิ่นมีรายได้ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ดีนะครับเฮ็ดไปได้แนวทางใดก็ดีคือกันล่ะ
ครับ เอาความสุขภายในก่อน
แม่นครับ
เนาะครับ
อนาคตก็หวังไว้อยู่คือกัน
ครับผมเป็นความหวังของการลงมือทำนำเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับ
ที่หลักๆก็คือสิ่งที่ได้ก็คือความสุขนั้นมาแล้ว
ความสุขมาแล้วครับว่าแต่ได้เฮ็ดปุ๊บก็ความสุขมีเลยนะครับ
ครับ อยู่ในนี้ก็มีกิจกรรมหลายอย่างเผาทงเผาถ่านเฮ็ดอิหยังเองเลย
ครับ
คือกันแม่นบ่ครับอ้าย
ครับ
แนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับมักมาโดนหากบ่ได้ลงมือเฮ็ดจักเทื่อก็มันก็บ่ได้ไปไสเนาะอ้ายเนาะ
ครับได้แต่แนม ได้แต่แนมนะครับได้แต่แนม
แต่ ครับพอปีนี้มาตั้งใจเฮ็ดแค่ปีเดียวมันปึ๊บเลยแม่นบ่ครับอ้าย
ครับมันคล้ายๆเรามันอยู่ในใจเรามาก่อนแล้วนะครับ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแบบเฮาก็อยากมาแต่นี้เลยจักหน่อยสิปิดฮอดร้านบัด
ปิดมาเรื่อยครับปิดมาเรื่อยถ้าบ่ค่อยมีงานนี่ก็ปิดออกมาเขียนป้ายไว้ก็บอกเขาเอา
ครับ โอ้ ครับ จังโทรมาเอาจังซี่เนาะครับเนาะผู้ใดที่เฮ็ดให้เมื่อมักแล้วบ่ได้มาเฮ็ดจักเทื่ออิหยังคือสิ่งที่รั้งเฮาไว้ครับที่บ่ได้ออกมาเฮ็ดจักเทื่อครับอ้าย
แม่นครับ สิ่งที่บ่ได้ออกมาเฮ็ดจักเทื่อบ่
ไปเสียเวลานำจุดใดครับอ้าย
อ๋อมันมีจุดหนึ่งเนาะแต่ก่อนก็พอมีเวลาปลูกได้อยู่เที่ยวมาบ้าน
ครับ
แต่ว่าช่วงหนึ่งมาเลี้ยงไก่
อ๋อไก่
เลี้ยงไก่ตีมันไปหลงใหลกับไก่ตีนะครับ
ครับ
แต่ว่าผมก็บ่แม่นคนมักตีไก่เดะบ่เคยไปตีไก่เลยบ่เคยไปซ้อมไก่เลยแต่ว่ามันได้เลี้ยง
ครับ
ก็มีพวกหมู่เซียนไก่น่ะเพิ่นเอามาให้เลี้ยง
ครับ
เลี้ยงแล้วเราก็เพาะมันก็เกิดความผูกพันกับไก่บัดนี้ก็เลยได้ดูแลมันนะครับมันเป็นของมีชีวิตเนาะ
ครับ
มันก็เป็นภาระให้เราต้องดูแล มันต้องแคร์เขาเพราะว่าเขามีชีวิตเนาะ
ครับ
อีโตน
โอ
เกิดป่วย้เกิดไข้ขึ้นมาเราก็ต้องเบิ่งนะ
ครับผม
บัดนี้มันก็เฮ็ดให้เราบ่ได้มีเวลาไป ขุดต้นไม้ต้นตอกนี่เราบ่ได้เฮ็ดเลยนะครับ
ก็อยู่แต่นำไก่เลยเบิดมื้อ
อยู่นำไก่ครับมันแต่ก่อนก็เที่ยวไปเฮ็ดงานตื่นเช้าขึ้นมาก็เช็ดน้ำไก่เอาให้อาหารจั่งซี้ก็กินเวลาไปแล้ว2
ครับ
โมง
ครับ
บัดก็ฟ้าวไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะครับ
อืม
อยากปลูกต้นไม้ก็บ่ได้ปลูกจั่งซี้นะครับ
ครับ
ก็เลยเป็นว่าโอ้ตัวนี้ล่ะมันดึงรั้งเราไว้
ครับ
แต่ว่าถ้าเพิ่นผู้เพิ่นมีเวลาอยู่กับบ้านตลอดเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางอื่นเพิ่นก็อาจจะเฮ็ดได้เนาะ
ครับก็จะสามารถเลี้ยงสัตว์อีนู่นนี่นั่นได้นำคือกัน
แม่นแม่นครับแต่ว่าคือผมเฮ็ดบ่ได้คือเขานะ
เราก็เลยเริ่มปรับเปลี่ยน
เริ่มปรับเปลี่ยนเริ่มเอาไก่ออกแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่คอกเปล่า
ครับ ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับความสุขที่สร้างได้นะครับค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำนะครับที่เป็นไปเป็นมาจังใดนะครับเดี๋ยวบ่าวฉลามจะพาพี่น้องเข้าไปทำความรู้จักกับอ้ายชายเพิ่นเนาะครับเนาะกับไอ้ต้นโฟโต้นะครับพี่น้องครับฉายาเพิ่นเนาะครับเนาะอ้ายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับอ้าย
ผมก็ ต้นโฟโต้เนาะเท่าที่เพิ่นรู้จัก <laughs> แต่ว่าอีกชีวิตด้านหนึ่งก็คือมักเฮ็ดสวนนะครับ
ครับ ครับผม เป็นความชอบเลยบ่ครับอ้ายนี่
มักเฮ็ดสวน เป็นความมักความชอบครับ เวลาว่างก็ สิมางมๆเซาๆนำแต่นำไร่นำนาหมู่นี่ล่ะนำสวนนะครับ
ครับผม อ้ายครับ เท้าความหลังให้ฟังนะครับเมื่อก่อนเฮาเฮ็ดหยังมาก่อนครับอ้าย
แต่ก่อนก็เป็นลูกชาวนานี่ล่ะแต่ว่าได้มีโอกาสไปอยู่ร้านถ่ายรูปเนาะ
ครับ
ก็เลยเปิดกิจการร้านถ่ายรูปก็เล็กๆน้อยๆดอกบ่แม่นใหญ่โตอิหยังดอกเพราะว่าทุนก็บ่หลาย
ครับผม
แต่ก่อนอยู่บ้านนาสวงบัดนี้ก็เลยหาเรื่องย้ายมาอยู่บ้าน <laughs> ย้ายมาอยู่เพราะว่ามักสวนนี่แหละครับอยากมาเฮ็ดนะครับ
อ๋อ เฮา
พอพื้นฐานก็มักอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
ก็เลยมักธรรมชาตินี่แหละอยากมา อยู่กับไร่กับนาเนาะอายุเริ่มหลายขึ้นเนาะ
ครับ ครับอายุเท่าไหร่ล่ะครับอ้ายโทษด้วยครับ
45ครับ
45แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
อ๋อเฮาก็เลยย้ายที่ทำงานเฮามาอยู่ใกล้ๆสวนใกล้พื้นที่เฮาเลย
แม่นครับแม่นเวลามีเวลาว่างปั๊บก็ลงมาปั๊บโลดจั่งซี้นะครับ
โอ
มั้นจะได้ง่ายกับการ เฮ็ดงานสวนเรานะครับ
ครับผมเฮ็ดมาแล้วโดนปานใดล่ะครับอ้าย
มาเริ่มจริงๆจังๆกับปีนี้ครับปี65นี่ล่ะ
อืม
65ต้นปีเนาะแต่ว่าแต่ก่อนก็เริ่มปลูกไม้คลอแคแลมาหลายปีแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ปลูกป่าออกจอกแจกมา3ปี4ปีแล้วจั่งซี้นะครับแต่ว่าก็เราก็เริ่มจริงจังปีนี้
แต่ความมักนี่มักมาแต่โดนแล้ว
มักมาแต่โดนแล้วแต่ว่าก็ถ้าสิว่าไปก็
ครับ
เป็นสวนที่บ่ทันมีรายได้เนาะครับเนาะ
ครับ
<laughs> ที่บ่ทันเกิดรายได้แต่ว่าก็มัก
ครับ
นะครับ
เป็นความสุขทางใจเนาะอ้ายเนาะ
เริ่ม แม่นครับ
ครับผมแล้วพื้นที่หลายปานใดครับบัดเว้าสู่พี่น้องฟังหน่อยครับพื้นที่ทั้งเบิดที่เฮาเฮ็ดนี่ครับ
อยู่นี่ก็ ประมาณ4ไร่ครับ
4ไร่
ประมาณ4ไร่นี่มีเทิงพื้นที่อยู่อาศัยแล้วก็ คอกเลี้ยงสัตว์แล้วก็มีป่าแล้วก็มี น้ำมีนาแต่ว่านาก็เหลือน้อยๆแล้วครับเพราะจกสร้างเกือบเบิดแล้ว
ครับ อ๋อมีอยู่จักไร่ครับนา
นามีอยู่2งานครับ มีอยู่2 งานนี่ก็น่าจะบ่ถึง
สองไร่สองงาน
ไร่ปานใดดอก
ครับ
น่าจะบ่ถึงไร่แล้วครับ
ครับ ก็ใกล้เคียงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผู้เฒ่าก็หายอยู่ดอกแต่ว่าเราก็มักเนาะ
ครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าย่างเลาะเบิ่งนะครับได้เริ่มปลูกจริงจังแล้วก็ปีนี้เนาะครับอ้ายเนาะมีลงหยังแน่ล่ะครับอ้าย
ปีนี้เนาะปีนี้ก็ได้มาขุดลอกคลองตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นงานนางานทางในนี่ก็ลอกคลอง
ครับ
แล้วก็เริ่มลงบักพร้าวเนี่ย
ครับ
ออกจากแจ๊กก็เริ่มกล้าปีนี้นะครับ ต้นปี
ครับ
ก็มีบักขามหวานก็ บักขามหวานแหน่กล้วยแหน่ก็ขอเพิ่นมาเนาะ
อ๋อครับ
บักซีดาก็เริ่มปลูกเริ่มเป็นหมากแหน่แล้ว
ครับ
แต่บักซีดาตัวนี้ปลูกแต่ปีกายนี่เข้าปีที่2นะครับตัวนี้ก็เริ่มได้กินแล้ว อันนี้มันไหว
โอ้เริ่มมีกินแล้วฟังทางนี้
ครับมันไหวแล้วตัวนี้แต่ว่าก็เริ่มยังพอได้กินอยู่นี่ก็ยังมีหมากอยู่
ครับ เฮาก็ปลูกตามขั้นคู่เนาะครับเนาะ
ครับคันแท่หน้าครับตัวนี้คันแท่หน้าเลยก็ว่าได้คันแท่หน้าคันเที่ยวกลางหน้านะครับ
ข้างหน้า โอ้คันแท้หน้า มีที่พักให้นำแล้วก็คันแท้ใหญ่เลยเนาะอ้ายเนาะกว้างใหญ่ส่ำใดครับนี่
ครับคัน แม่นครับ ตัวนี้กว้างประมาณ3 เมตรกว่าๆครับ
3 เมตรกว่าๆ
เพราะตอนแรกบ่ได้ตั้งใจว่าสิปลูกคักปานใดเส้นนี้ว่าสิเฮ็ดคันเที่ยวซื่อๆว่าสิเฮ็ดคันเที่ยวซื่อแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วเอ้า
<laughs> ครับ
พื้นที่มันว่างเราก็เลย ใส่เข้าไปให้เต็มที่ก่อนนะ
ครับผมโอ
แม้แต่เถียงน้อยนี่ก็ว่าสิเฮ็ดชิงช้าซื่อๆแต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยเอาเป็นที่พักให้มันแล้วซะ
้
พอได้มานอนเล่น
<laughs> โอ้เฮาสามารถจินตนาการแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับตอนแรกจะเฮ็ดชิงช้านั่งซื่อๆแต่ว่า ก็ เลยมาเฮ็ดเถียงนาซะให้มันพอได้นั่ง
เย็นดีสบายแฮงครับพี่น้อง
ครับแต่หลังคาก็ยังบ่ทันมีมุ้งนะครับมุ้งบ่ทันแล้ว
<laughs>
ก็ได้ปลูกต้นไม้ลงไปนะครับนี่ก็
โอ้คักๆครับ ครับโอ้เป็นไม้ป่าบ่ครับตัวนี้
ไม้ป่าจะเป็นไม้อัน ระยะยาวครับก็มีไม้แดงแล้วก็ผักหวานป่า
โอ้ผักหวานป่าเฮาปลูกคู่กันจังซี่เลยบ่ครับอ้าย
แล้วก็ แม่นครับมัน
อ๋อ
อันนี้ก็อยู่ด้วยกันได้นะครับนี่
ครับ
ผักขา
ชะอมนะครับผักขา
ชะอมอันนี้ก็อยู่กันได้นะครับ เห็นเพิ่นว่าปลูกยากก็เลยอยากปลูกนะครับ
โอ้
แต่ว่าเบิ่งแล้วรูปการนี้ก็น่าจะได้กินนะครับ
ได้กินเฮาลงไปจักต้นครับผักหวานป่าครับอ้าย
เป็นร้อยอยู่ครับแรกๆแต่ว่านับๆเบิ่งนี่น่าจะเหลืออยู่สัก50น่าจะได้นะครับ
เป็นร้อยเลย
มีความหวังว่าจะได้กินนะครับ <laughs> มีความหวังว่าจะได้กินตั้ง
ครับผมโอ้ ความสุขที่สร้างได้เนาะอ้ายเนาะ
ครับมีความหวังว่าสิได้กินอยู่
ตัวนี้อิหยังครับบักขามป้อมบ่ครับอ้าย
บักขามป้อมครับ
โอ้ออกหน่วยแล้วบ่ครับอ้าย
ขามป้อมปีที่แล้วนี่ดกแห้งแต่ปีนี้น่าจะบ่ทันเป็นดอก
อู้ ดกแห้งเลยบ่ครับ
ดกแห้งเลยครับปีที่แล้วนี่
โอ้จนได้ตอนกิ่งไว้นำบ่ครับอ้ายนี่
ตอนก็บ่เป็นเด้อ
เป็นจังไดคือวางซั่นครับ
คิดว่าตอนนี้บ่เป็นมากอันนี้น่าจะทาบกิ่งเสียบกิ่งเอา
ตัวนี้เราก็เป็นการทดลองเรียนรู้
ทดลองครับตัวนี้ทดลองตอนเบิ่งแล้วมันก็ยังบ่ติด
โอ้แสดงว่ามัน
บ่ออกหาก
ครับมันดกแห้งจนเฮาอ่อนซ้อนจนอยากตอนไว้เลย
จนอยากตอนครับจนอ่อนซ้อนเลยมันเป็นพันธุ์อินเดียเขาเอิ้นตอนนี้ไปซื้อมาแต่งานมอบนนะครับ
อ๋อแม่นบ่ครับ
ต้นนี้พันธุ์อ1จะหน่วยใหญ่เกือบ
โอ้นี่
ซ้ำบักนาวเลยครับตัวนี้
เห็นหน่วยมันนี่ครับพี่น้อง
ตัวนี้พันธุ์อ 4โอ้ยอ1อ1มันจะน้อยกว่าอ4นี่จะใหญ่กว่าครับ
อ๋อสิเอ้า เอ้าแม่นบ่ครับอ้าย
ตัวนี้อ1ยังบ่ใหญ่ปานใด ตัวนั้นมันหน่วยหลอดอยู่ครับ
หน่วยหลอดอยู่
ครับ
โอ้หน่วยหลงเหลือบ่ครับนี่
แม่นหน่วยหลงเหลือครับมันหล่นไปมันเป็นชุดแรก
เอ้าดีเนาะอ้ายเนาะ
ถ้าเป็น แต่คือปีที่แล้วนี่ดกแฮงครับปีนี้ก็รอเบิ่งอยู่ว่ามันน่าจะดกอยู่
โอ้ยบ่าวสลามสิไปหามาปลูกคือกันก็น่าครับจักปีครับมันออกผลผลิตครับอ้าย
โอ้ปลูกนี่ดนอยู่เดะครับ
อ๋อโดนอยู่แม่นบ่ครับ
ประมาณ5 ปีอยู่ตั้งแต่มาปลูกนี่ดนอยู่ แต่
เฮาแต่งกิ่งบ่ครับหรือปล่อยเลย
อันนี้ปล่อยเลยครับบ่ได้หัวซามันปานใด
อ๋อครับผม
เผอิญว่าปีที่แล้วมันออกแต่ปีนี้ก็บ่ทันเป็นหมากเนาะ
ครับผม โอ้
ก็เลยคันเที่ยวนี่ก็เลยบ่อยากให้ว่างปานใดก็เลยมาปลูกทั้งไม้ป่า
ครับผม
บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะต่อไปมันสิรกคักปานใด
ครับเป็นพะยุงนะครับอ้าย
ต้นพะยุงครับนี่ได้10ต้น11ต้น
โอ้
ฝั่งนี้ก็เป็นต้นแดงแล้วก็ผักหวานป่า
ครับ กล้วยก็มีกินแล้ว
กล้วยก็พอมีกินครับ
ครับโอ้น้ำว้าเนาะอ้าย
<laughs> น้ำว้าครับ
โอ้ความสุขดีหลายนะครับนี่ ไม้ป่านะครับหลากหลายเลย
หลากหลายหลายอย่าง
ผักหวานป่าเฮาก็แทรกไว้ใต้ต้นเขาเลยแม่นบ่ครับอ้าย
แทรกไว้ใต้ต้นเลยครับเพาะใส่กันแล้วก็ค่อยมาลงหลุมนะครับ เพราะว่าเคย ทดลองเบิ่งแล้วรุ่นที่มันใหญ่กว่านี้นะครับคิดว่าได้ผลก็เลยใช้วิธีการนี้เลย
ครับผม
ใช้วิธีการนี้เลย
โอ้บ้านนี้อ้ายครับข้าวอ้ายคือมางามนะครับเฮ็ดจังใดนี่
ข้าวก็รองฝุ่นธรรมดานี่ครับ
โอ้ขี้งัวขี้หยังเฮานี่บ่ครับ
รองฝุ่น ขี้งัวขี้หยังเรานี่ล่ะบางเทื่อมีใบไม้เพราะตอนนี้กำลังเริ่มมีใบไม้เนาะก็กวาดลงมาใส่แหน่
โอ้เฮากวนมาใส่นาเฮาเลย
ครับกวาดลงมาใส่นานำแหน่
โอ้เป็นอินทรีย์บ่ครับนี่
ก็เป็นอินทรีย์กึ่งเคมีเคมีก็อ่อยนิดนึงแต่ว่าอย่าไปใส่หลายเท่านั้นนะ
อ๋อเฮาใส่แต่ช่วงเขาตั้งท้องหรือบ่ให้สิเริ่ม
ครับครับ
ให้หมากจังซี่บ่ครับอ้าย
แม่นครับ
โอ้ก็คือ
เผอิญว่าปีนี้ฝนมาแล้วมันแช่พอดีเลย มันแช่แล้วบาดนี้ข้าวก็ซัดขึ้นเลยหญ้าก็เลยบ่ทันมัน
ก็เลยงามบ่มาจังซี่เลยเนาะอ้าย
<laughs> ครับมันเป็นความบังเอิญว่าฝนก็ดีนำปีนี้
ครับผมโอ้บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง
ครับ ผักชีดาก็พอได้กินครับเพิ่งเป็น
ครับ
ปี
บัดระยะปลูกเฮาปลูกห่างปลูกที่ส่ำใดอ้ายหรือว่าเฮาอัดลงเลยครับ
อัดลงเลย
อัดลงเลย
อัดลงเลยบ่ได้กำหนดปานใดครับแต่ว่าก็อยากจัดให้มันเป็นแถวเป็นแนวแหน่จักหน่อย ครับต้นใดมันยังก็จั่งค่อยใส่จั่งค่อยเอานะ
ครับให้มันอยู่แนวเดียวกัน
ครับให้อยู่แนวในระนาบเดียวกันแต่ว่าห่างที่เราก็บ่ได้กำหนดแรงเนาะ
ระนาบ ครับความถี่ก็แล้วแต่จะชิงกันขึ้นแบบธรรมชาติเลย
ครับ ครับ
โอ้ดีแฮงครับพี่น้องครับ บรรยากาศสวนเพิ่นดีแฮงเลยครับพี่น้อง <laughs> ร่มเย็นดี
กับต้นที่เป็นธรรมชาติต้นเก่าอยู่แล้วก็มีนะครับก็เลยเสริมกันขึ้นไป
ครับ
แต่โดมนี่ก็ว่าสิเฮ็ด
โอ้
ซุ้มไม้เครือ
ไม้เครือ
<laughs> เพิ่งสิเฮ็ดแล้วก็บ่ทันได้ปลูกเนาะ
ครับผม
เพิ่งจะเริ่ม
โอ้งามแฮงครับพี่น้อง มันเป็นดินประเภทใดครับอ้ายที่อ้ายทำการเกษตรผสมผสานอยู่นี่ครับ
มันเป็นดิน มันเป็นหินแห่ก็ว่าได้หินแห่แล้วก็หินแห่ดินดานดินเหลืองนะครับดิ
อ๋อดิน
นเลวร้ายเลยก็ว่าได้
ลูกรังนี่บ่ครับ
แม่นครับดินหินลูกรังเลย
โอ
ถือว่าดินบ่ดีเด้ครับ
้ ครับมัน
เพราะก่อนสิปลูกต้นไม้ก็ขุดเป็นหลุมลงใหญ่ๆแล้วก็สมฝุ่นแหน่จักหน่อยสมใบไม้สมหยังแหน่จั่งปลูกนะครับ
อ๋อครับ โอ้ต้นไม้ข้างหลังนี่เขาปลูกได้โดนปานใดครับนี่คือใหญ่ดีแท้ครับ
อันนี้ปลูกปี
62
62 มิถุนา62ครับ
ครับ
น่าจะเป็นวันที่14มิถุนา62นี่แหละ
อ๋อ
3ปีจะเข้า4ปีแล้วก็ถือว่าใหญ่เร็วอยู่
ใหญ่เร็วเนาะอ้ายเนาะ
ใหญ่เร็วอยู่ครับ
เป็นสวนที่ร่มรื่นแฮงเด้อครับบัดนี้พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่ที่เฮา ปลูกผสมผสานกันคือกันแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับนี่เป็นสวนใหม่ที่กล้าขึ้นมาอีกตามจากตัวนี้มา ตัวนี้ลงไปก่อนปีกว่าๆแล้วปีต่อมาก็เลยมากล้าต้นไม้
ครับ
<laughs> แล้วก็ปลูกลงไปเลยนะครับ
อืม ครับเฮาเห็นแล้วมันเริ่มจะแบบตอบโจทย์แล้วเนาะอ้ายเนาะ
เริ่มตอบโจทย์แล้วเริ่มมีกำลังใจแล้วนะครับเริ่มมีกำลังใจแล้วก็เลยเอ้า
ครับ
มันดีแล้วเด้บัดนี้เพราะว่าเราก็มักธรรมชาติอยู่แล้วก็เลย
ครับ
หามากล้ามาปลูกเองเลยมักไม้หยังก็เลาะหาปลูกเลย
อืม ครับผม เน้นไม้ป่า
เน้นไม้ป่าครับ
ครับแล้วก็มีอาหารกินเป็นอาหารแบบบ้านๆเฮาดอกกระเจียวบางทีครับพี่น้อง
บ้านๆเฮาก็ ดอกกระเจียวนี่ก็ซื้อเพิ่นมา
ครับ
2 กิโล
โอ้
ก็เลยมาปลูกให้เป็นแถวเป็นแนวทางเข้า
ครับ โอ้งามแฮงเนาะอ้าย
ให้มันเป็นไม้ประดับ
มีกินก็บ่จักอึดแล้วเนาะครับแนวนี้เนาะอ้ายเนาะ
ความฝันก็อยากมีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นของเจ้าของอิหยังซี้นะครับ
ที่พักผ่อนหย่อนใจ
ที่พักผ่อนหย่อนใจแต่ว่าเรื่องรายได้เราก็บ่ทันมีเนาะแต่ว่าก็
ครับ
อนาคตอาจจะมีความหวังอยู่นั่นล่ะว่าอาจจะมี
ครับ แต่ช่วงนี้เราเน้นความสุขภายในก่อน
แม่นครับ
บัดนี้พื้นที่หม้องนี้แล้วก็จะมีสระนี้เราขุดลึกขุดตื้นส่ำใดครับพาพี่น้องเรา เลาะเบิ่งจักหน่อยนะครับอ้าย
สระนี่ขุด โดยรวม3 เมตรครับ
3 เมตร
ครับอยากได้ลึกกว่านั้นรถจกเพิ่นก็ขุดบ่ลงเนาะ <laughs> เพิ่นก็ได้มีมุมหนึ่งได้4 เมตร <laughs> มีมุมหนึ่งได้4
อืม
เมตร
โอ้ริมตลิ่งนี่ก็ปลูกไผ่ครับเป็นไผ่หยังอ้ายเดี๋ยวนี้
ไผ่ สร้างมนต์ครับ
โอ้สังมน
ไผ่สร้างมนต์
ไว้ใส่ลำเนาะครับอ้ายตัวนี้
ไผ่ใส่ลำเพราะว่าเคยปลูกไผ่มาหลายแล้วก็ได้ตัดถิ่
ครับ
มมาศึกษาไผ่ดีๆแล้วก็มาลงเอยที่ไผ่สร้างมนต์
ครับ
ก็ว่าสิขยายพันธุ์ตัวนี้ล่ะ เขาบอกว่ามัน
อืม
กินหน่อก็แซ่บลำมันก็ใช้ดี
ครับ
แต่ว่าหน่อบ่ทันกล้ากินเนาะครับ หน่อบ่ทันกล้ากินเพราะว่าย้าน
<chuckles> มัน ยังหน่อยบ่
มันยังน้อยนะครับ
<chuckles> เสียดาย
เลยบ่ทันกล้าแม่นครับยังเสียดายอยู่
โอ้นี่ครับออกมาอีกแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ออกมาเป็นรุ่นๆ
นี่ครับ กำลังออกนะครับ
มันออกมาเป็นรุ่นๆ
อยากให้เขาเป็นกอเป็นหยังซะก่อนเนาะอ้ายเนาะ
ครับแต่ไผ่บางอันมันจะออกมาแล้วรุ่นเดียวแล้วมันก็ตายไปเลยรุ่นที่2ขึ้นมามันก็แห้งไปแต่ว่า สังเกตเบิ่งไผ่อันนี้ออกมาเบิดชุดหนึ่งเพราะมันปลงใบเบิดแล้วมันก็ออกหน่อมาอีก ต่อมามันก็ออกได้ประมาณว่ามันออกได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
ในช่วงหน้านี้
ครับ หน้าฝนนี่เนาะครับอ้าย
ครับคาดว่าจะดีแต่ไผ่บางอันมันจะออกชุดเดียวแล้วก็แล้วเลย
ครับ
ต่อปี
ครับ สำคัญก็คือลำมันก็ได้ใช้งานแบบ ดีเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ลำได้ใช้งานอย่างดีเลยเพราะว่าเจ้าของก็มักเฮ็ดเถียงน้อยเถียงเล็กไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ครับ
อ้อเจาะเอแจะ
โอ้ปลูกนี่ก็คือปลูกลงเข้าไปให้เบิดเลยเนาะอ้ายเนาะนำพื้นที่ที่เฮาย่างเดินได้นี่
พอดีเผอิญว่าที่น้อยนาน้อยนะครับ
ครับ
ก็เลยจัดให้มันได้ทุกอย่างก็พยายามอยากยัดๆเข้าไปให้มันเต็มๆแหน่
ครับเอาบัดสระนี่เฮาเก็บน้ำอยู่บ่ครับช่วงหน้าแล้งนี่อ้าย
ช่วงหน้าแล้งปีกายปีก่อนนี่เก็บบ่อยู่เนาะตัวนี้แต่ว่าบัดนี้ก็เลยปีนี้ก็เลยมาเพิ่มเติมขุดให้มันยาวเป็นคลองรอบขึ้นไปอีก
ครับ
แล้วก็ไปเจาะส่วนลึกอีกจักหน่อยหนึ่ง คาดว่ามันจะ
อ๋อ
อยู่ได้นะครับ
ครับ
รอบนี้คาดว่าจะอยู่ได้
ครับเฮาก็เฮ็ดสะดือน้ำแล้วก็เฮ็ดให้มันรอบบริเวณเฮาเลยเนาะครับเนาะเพิ่มความชุ่มชื้น
แม่นครับ แม่นอนาคตก็อยากมี อันนั้นอยู่โซลาร์เซลล์อยู่แต่ว่าก็บ่ทันมีงบเนาะ
ครับตอนนี้เฮาใช้เป็นน้ำบาดาลแม่นบ่ครับ
น้ำแม่นครับน้ำบาดาล
แล้วก็ไฟฟ้า
แม่นครับซัมเมอร์ขึ้น
โอ้
พอได้ใช้
เป้าต่อไปอนาคตก็โซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดทุน
แม่นครับ
เป็นพลังงานสะอาดเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โอ้เบิ่งดีครับพี่น้องความสุขที่สร้างได้นะครับค่อยๆเฮ็ดไปเนาะอ้ายเนาะ
ครับว่าซั่นล่ะ มันคนมัก
โอ้มีฮอดเถียงน้อยนั่งอยู่นั่งเซา
<laughs> แม่น
โอ้
อันนี้เถียงน้อยก็ขอกอไผ่เพิ่นมาดอกกอหนึ่ง
ดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
ก็เลย
ฝีมืองานเฮาเองเบิดเลยบ่ครับอ้ายนี่
เฮ็ดเอาเองครับ
ป๊าด
เฮ็ดเอาเองก็บ่แม่นช่างอิหยังดอกแต่ว่างมไปงมมามันเพิ่นเป็นเถียงน้อยให้อยู่นะ
<laughs> โอ้ถือว่าดีเลยนะครับนี่ครับ โอ้ไปนอนไปพักเนาะครับเนาะไป
ครับนี่ก็พอดี
นอนเคลียร์โทรศัพท์เนี่ย
ครับวางแผนไว้แล้วว่าหม้องนี้สิปลูกเถียงน้อยเนาะมันก็มีร่มไม้มาพอดีนะครับมีต้นยางต้นแดงแหน่
ครับ
รอบบ่ายมันก็ ร่มมันตกนี่พอดีเราก็ไปนอนในหั้นเย็นๆนะก็
ครับ โอ้
ตามแผนอยู่ตัวนี้ตามแผนอยู่
เฮาเฮ็ดเองเบิดเลยแม่นบ่ครับฝีมือผู้เดียว
ครับเฮ็ดเองเบิดเลยแต่ว่าไผ่หญ้านี่ซื้อเพิ่นอยู่
<laughs> ครับโอ้สวยงามแฮงครับ
เฮ็ ดเดาๆไปซั้นล่ะเด้อ
โอ้ ถือว่าขนาดบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแม่นบ่ครับอ้ายนี่
<laughs> บ่แม่นช่างเกี่ยวกับทางนี้เดะครับแต่ว่าก็
<laughs> สร้างถ่ายรูป
ครับ
โอ้งามแฮง
มักอันนี้ก็เริ่มได้กินปีนี้ตั่ว
อิหยังครับนี่
มันนี่บักอันเกาลัดเกาลัดไทย
เกาลัดไทย
แม่นอันนี้ก็ปลูกมาเกิน5ปีแล้วเดะจนว่าจนสิตัด้สินใจตัดถิ้มแล้ว
โอ ครับ
ปีนี้เพิ่นออกดอกแล้วก็เป็นหมากให้กิน
โอ้ผุ่นครับอยู่เทิงๆผุ่นกำลังแตก
เพิ่งสิได้ชิมปีนี้ถ้าแม่เลาต้มให้กินอยู่แซ่บอยู่
เบิ่งดีพี่น้อง แม่นบ่ครับ
แซ่บอยู่ครับ
โอ้เกาลัดไทยเนาะอ้ายเนาะ
มันหอมแหม มันหอมกว่าเกาลัดจีนเดะ
ครับ
แต่ว่ามันบ่ผุส่ำเกาลัดจีน
โอ้ย
แต่หอมกว่า
ครับ ดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็ตอนออกแล้วก็ตอนเป็นหากง่ายอยู่ครับตัวนี้
โอ้ตอนใดอยู่ตัวนี้
ตอนได้เอาไปปลูกละสองกิ่งสิตอนออกอีกอยู่
ครับ ครับครับสิตอน
<laughs> พอได้ชิมมันแล้วมันแซ่บอยู่ตัวนี้
ครับวันนี้ตัวนี้เป็นถังอิหยังครับเป็นแท็งน้ำเฮานี่บ่ครับอ้าย
เป็นแท่งเก็บน้ำครับตัวนี้
โอ้เฮาเฮ็ดแบบง่ายๆเลยเนาะครับเนาะเทิร์นกันขึ้น
ครับ แม่นครับเห็น เพิ่นปลูกพริกปลูกหยังเห็นเขาเฮ็ดแนวนี้ก็เลยมาเฮ็ดแต่ว่าตัวนี้เฮ็ดหลายปีแล้วล่ะ
ครับใช้งานได้ปกติอยู่บ่ครับตอนนี้
ยัง สวิตช์มันเสียอยู่ช่วงนี้พอดีหน้าฝนก็เลยยังบ่เปลี่ยน
อ๋อ
<laughs> แต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่ดอก
โอ้อันปั๊มมัน
<laughs> ปั๊ม
มีปัญหาอยู่แต่ว่าอันระบบแทงน้ำนั่นใช้ได้แม่นบ่ครับ
อ๋อระบบแทงน้ำใช้ได้ครับ
บ่รั่วบ่หยังแม่นบ่ครับอ้าย
บ่ครับบ่รั่ว
โอ้
ยังใช้ได้อยู่แต่น้ำมันจะเอื่อยๆเนาะนิดนึงเนาะ
ครับมัน
ถ้าให้ดีเราก็ยกแท่งขึ้นไปก็จะดีกว่า พอแต่ได้ใช้แต่ว่าก็บ่แห้ง
ก็ถือว่าเราใส่ในพื้นที่เราก็พอดีเนาะอ้ายเนาะ
พอดีครับพอดีพื้นที่เราบ่หลาย
ครับ ครับ ถ้าหลายๆไร่ก็ต้องเอาแท่งเลยหรือบ่ก็เป็น
ครับ
แรงดันสูงไปเลย
แม่นครับ
ตัวนี้เลี้ยงหยังครับอ้าย
อันนี้เลี้ยงกุ้งดอกมีเพิ่งเงิน เพิ่งเอามาใหม่เนาะ
ครับ
อันนี้เพิ่งเอามาใหม่เว้าซื่อๆก็ว่า แบ่งปันสายพันธุ์นำบ่าวฉลามนั่นล่ะมา
ครับผมถือใจบ่ครับอ้าย
<laughs> โอ้ถูกใจหลายอยู่ครับของเพิ่น งามขนาดกุ้งเพิ่น
เป็นใส่ถือใส่นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็จะเน้นให้เป็นตัวผู้หลายนะครับเพื่อ แต่ตัวเมียก็หลายกว่าคือเก่านะครับ ตัวผู้ตัวเมียประมาณ20กว่าตัวผู้ประมาณ10นะครับค่าเฉลี่ยก็สิ2 ต่อ 1
มันจั่งสิแพร่พันธุ์ดีเนาะ
ครับ ให้มันกวนตัวเมียดูๆครับมันจะไข่เร็ว นะครับ นี่ก็เป็นอาหารได้เลยนะครับอ้ายในอนาคต
ครับ
เลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยลงให้หน้าได้เลย
ครับ คาดว่าถ้ามันแพร่พันธุ์หลายๆแล้วก็สิปล่อยลงไปให้นาที่เตรียมไว้แล้วนะครับ
ครับผม
เพราะว่าสร้างอ่าวไว้แล้วก็คิดว่าสิปล่อยลงไปให้มันแพร่พันธุ์เองมัน
ครับ ก็ให้อยู่ในบริเวณหน้าเฮาก็ล้อมเป็นเบิดไว้แล้วแม่นบ่ครับอ้าย
<laughs> บริเวณที่ต้องการให้มันอยู่นี่ล้อมไว้เบิดครับไอ้แยงเขียวเนาะแยงเขียวอ้อมนาไว้เลย
โอ้
ในส่วนที่เป็นแหล่งน้ำนะครับ
ครับ
ในส่วนที่เป็นแหล่งน้ำก็ล้อมไว้เลย
ครับผม โอ้เฮ็ดดีแฮงครับพี่น้อง
อนาคตก็มีความหวังว่ามันจะได้อยู่ได้กินนั่นเนาะ
ครับ ครับโอ้ต้นไม้ดั้งเดิมก็มีเนาะอ้ายเนาะ
มีกกจิก2ต้นครับ
ครับ
ก็พอดีเลยมันเป็นคู่หนึ่งนี่งามพอดีเลย <laughs> ก็ได้ร่มรื่นครับถ้าต้นไม้ใหญ่
เข้ากันพอดีเนาะอ้ายเนาะ
ต้นไม้ขึ้นมานี่ก็จะ
ครับ
เป็นป่าต่อเนื่องกันไปเลย
บัดนี้อ้ายครับ ในเมื่อที่แหล่งน้ำเฮามัน ช่วงหน้าแล้งนี่มันเก็บน้ำบ่อยู่อ้ายมีวิธีการ จัดการเกี่ยวกับน้ำใต้ดินจังไดครับมี ธนาคารนู่นนี่นั่นบ่ครับอ้าย
อ๋อตอนนี้ก็ได้เสริมขึ้นมาเป็นระบบธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบปิด
อยู่ไสครับ
อยู่อีกมุมหนึ่งครับเป็นป่าไม้อีกป่าหนึ่งตรงนั้น
ถ้าซั่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับเกี่ยวกับ
ครับ
การบริหารจัดการในช่วงหน้าแล้งเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
เพราะว่าการเฮ็ดเกษตรนี่น้ำนี่เราจะขาดบ่ได้แม่นบ่อ้าย
แม่นครับก็ได้ศึกษาใน YouTube นี่แหละหลายๆอาจารย์เนาะเพิ่นว่ามา
ครับ ครับ
ก็เลยได้ลองเบิ่งนำเพิ่น
เราเพิ่งจะได้เฮ็ดปีนี้บ่ครับธนาคารน้ำนี่
เพิ่งนี้เฮ็ดปีนี้ครับ <laughs> เพราะเพิ่งย้าย ร้านมาอยู่บ้านก็เลย
ครับ
ได้มีโอกาสลงมือเต็มที่กว่าเก่าแน่นะครับ
ครับผมแสดงว่าแล้งนี่สิได้ใช้งานสิได้รู้ผลเลยที่ซั่นครับอ้าย
คิดว่าแรกนี่ได้รู้ผลเลยว่ามันสิได้ผลดีบ่น้ำนะครับเพราะปีนี้เป็นปีทดลองเนาะ
ครับ ดีแฮงครับพี่น้อง การเตรียมการนะครับ
<laughs> อันนี้ได้วางแผนมาโดนเติบอยู่ครับ
<laughs>
<laughs>
ครับ
เบิ่งธนาคารน้ำเนาะ
ไปเบิ่งระบบน้ำ นะครับพี่น้อง
อันนี้เป็นป่าอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นป่าไม้
อยู่นี่ก็เป็นป่าที่ปลูกไล่เลี่ยกันกับตัวจุดนั่นบ่ครับอ้าย
ครับ ครับแม่นปลูกมือเดียวกันครับ ตัวนี้ปลูก 14 มิถุนา62คือกัน
โอ้
นี่นะครับ ธนาคารน้ำก็ย้านเพิ่นแห้งเนาะก็เลยมาเฮ็ดไว้
ครับ ตัวนี้เป็นระบบปิดเลยบ่ครับอ้าย
เป็นระบบปิด พอดีว่า บ้านใกล้ๆเพิ่นทุบบ้านรื้อบ้านเก่าถิ่มมันก็เลยขอปูนเพิ่นมา ก็เลยได้ขุดบ่อเป็นบ่อธนาคารน้ำพอดี
ครับ ลึกประมาณเท่าใดครับ
อันนี้ลึกประมาณเพียงหัว มันมีอีกอันนึงจะเลยหัวนิดนึงอีกบ่อหนึ่งตัวนี้เนาะ
ครับ
พอแถวนี้มัน ถ้าฝนตกมาแห้งๆแล้วมันมีน้ำขังนะครับ น้ำขังแล้วมันเคยเป่งหนีไปเรื่อยๆเป่งหนีไปหน้าเพิ่นผุ่นมันก็
ครับ
รู้สึกว่าเสียดายน้ำนะครับรู้สึกว่าเสียดายน้ำอยากเก็บน้ำไว้ใต้พื้นดินของเราเพื่อที่จะเป็นความชุ่มชื้นให้กับ ป่าไม้เฮาแหน่
ครับ
ให้นาเฮาแหน่จังซี้นะครับ กะว่าตกแล้งมานี่ ที่เฮาคือสิเก็บน้ำได้จังซี้นะครับ
ครับเฮาเทียบไปหลายๆจุดเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โอ้
อยู่หน้าสวนตัวนี้ก็เฮ็ดได้สองจุด
บัดนี้ช่วงฝนตกนี่มันน้ำมันเก็บอยู่อีหลีบ่ครับอ้าย
รู้สึกว่าถ้าฝนบ่ตกแช่เบิดมื้อนี่มันบกไปเลยเด้
บกไปเลย
บกไปเลย แต่ว่าถ้าคือตกแห้งๆมาหั่นนี่ก็อาจจะแช่ประมาณตกแห้งๆแบบแห้งเลยล่ะ
โอ้ ครับ ครับ
แห้งแบบแช่คือฝนตกพายุเข้าแล้วนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าน้ำก็บ่ได้เอ่อบ่ได้ไหลหนีเด้
ครับ
อย่างมากก็จะโลอยู่นี่ประมาณมื้อหนึ่งแล้วก็จะหายไป
ครับ โอ้จากที่อื่นนี่ยังหงอยู่
แม่นครับ
โอ้นี่คือข้อดีก็คือมันจะสามารถซับน้ำจากบนดินนี่ลงใต้ดินได้เร็วกว่าปกติ
แม่นครับ แม่นความเพิ่นว่าอยู่ครับตัวนี้
อ๋อครับ
สังเกตเบิ่งแล้วแม่นความเพิ่นว่าอยู่เพราะว่าน้ำที่มันจะไหลเติดบ้านเติดสวนเฮานี่หลายๆมันสิไหลหนีลงไปทั่วทีปนี่บ่หนีเลยครับ
ครับ
ได้ผลครับได้ผลตัวนี้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ตัวนี้ไอ้ขนาดมือใหม่ก็ยังแบบว่ามันเห็นความแตกต่างเนี่ยชัดเจนเลย
เห็นความแตกต่างว่าตัวนี้มันสามารถซับน้ำได้ดีแรงนะครับ
ครับผม
บางคนเพิ่นก็อาจจะเฮ็ดตื้นกว่านี้เนาะแต่ว่าเฮ็ดหลายๆจุดแต่ว่านี่ก็พอดีว่า อิฐมันหลาย <laughs> อิฐมันหลายก็เลยขุดใหญ่ๆแหน่
ครับ เฮาก็ใส่ทรัพยากรอย่างเต็มที่เลย
แม่นครับ
ครับเฮาลงมือลงแรงเฮ็ดทีเดียวก็ให้แล้วให้จบไปเลย
แม่นครับก็อันนี้คือ
ครับคันได้ผลหรือบ่ได้ผลก็ฮู้กันแรงนี่ละ
ครับว่าซั่นล่ะครับแรกนี่ได้เห็นผลแน่นอนว่ามันสิมีความชุ่มชื้นเหลือบ่นะ
ครับผม เอาอ้ายครับเดี๋ยว มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ อีหยังนะครับ ที่เฮ็ดให้เมื่อมากแล้วบ่ได้มาเฮ็ดจักเทื่ออีหยังคือสิ่งที่รั้งเฮาไว้ครับที่บ่ได้ออกมาเฮ็ดจักเทื่อครับอ้าย
สิ่งที่บ่ได้ออกมาเฮ็ดจักเทื่อบ่
ไปเสียเวลานำจุดใดครับอ้าย
อ๋อมันมีจุดหนึ่งเนาะแต่ก่อนก็พอมีเวลาปลูกได้อยู่เที่ยวมาบ้าน
ครับ
แต่ว่าช่วงหนึ่งมาเลี้ยงไก่ <laughs> เลี้ยงไก่ตีมันไปหลงใหลกับไก่ตีนะครับ
อ๋อไก่ ครับ
แต่ว่าผมก็บ่แม่นคนมักตีไก่เดะบ่เคยไปตีไก่เลยบ่เคยไปซ้อมไก่เลยแต่ว่ามันได้เลี้ยง
ครับ
ก็มีพวกกันหมู่เซียนไก่น่ะเพิ่นเอามาให้เลี้ยง
ครับ
เลี้ยงแล้วเราก็เพาะมันก็เกิดความผูกพันกับไก่บัดนี้ ก็เลยได้ดูแลมันนะครับมันเป็นของมีชีวิตเนาะ
อืม ครับ
มันก็เป็นภาระให้เราต้องดูแล
อืม
มันต้องแคร์เขาเพราะว่าเขามีชีวิตเนาะ
ครับ
ลิโตน
โอ
เกิดป่วย้เกิดไข้ขึ้นมาเราก็ต้องเบิ่งนะ
ครับผม
บัดนี้มันก็เฮ็ดให้เราบ่ได้มีเวลาไป ขุดต้นไม้ต้นตอกนี่เราบ่ได้เฮ็ดเลยนะครับ
อืมก็อยู่แต่นำไก่เลยเบิดมื้อ
อยู่นำไก่ครับมันแต่ก่อนก็เที่ยวไปเฮ็ดงานตื่นเช้าขึ้นมาก็เช็ดน้ำไก่เอาให้อาหารจั่งซี้ก็กินเวลาไปแล้ว2
ครับ
โมง
ครับ
บัดก็ฟ้าวไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะครับ
อืม
อยากปลูกต้นไม้ก็บ่ได้ปลูกจั่งซี้นะครับ <laughs> ก็เลยเป็นว่าโอ้ตัวนี้ล่ะมันดึงรั้งเราไว้
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเพิ่นผู้เพิ่นมีเวลาอยู่กับบ้านตลอดเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางอื่นเพิ่นก็อาจจะเฮ็ดได้เนาะ
ครับก็จะสามารถเลี้ยงสัตว์อีนู่นนี่นั่นได้นำคือกัน
แม่นแม่นครับแต่ว่าคือผมเฮ็ดบ่ได้คือเขานะ
อืมเราก็เลยเริ่มปรับเปลี่ยน
เริ่มปรับเปลี่ยนเริ่มเอาไก่ออกแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่คอกเปล่า
ครับก็เลี้ยงไว้ท่าเบิ่งไว้ท่าทำอาหารเล็กๆน้อยๆไป
ครับบ่กล้าฆ่ากินซ้ำครับไก่
<laughs> บ่ครับ
ตั้งแต่เลี้ยงมาบ่เคยฆ่ากินเลย
โอ้ครับ
<laughs> ก็เลยเป็นว่า ถ้าสิเฮ็ดเป็นธุรกิจหรือว่าเลี้ยงขายสัตว์เป็นโตเป็นตัวหรือเพิ่นสั่งไปเป็นกิโลฆ่ากินก็บ่กล้าเฮ็ด
อ
จั่งซั้นืนะครับส่วนมากเพาะออกมาแล้วก็
ม
เราบ่ได้ใช้หยังก็ให้หมู่ไปเลี้ยงไปเลย
ครับ
หรือว่าซั้นเพิ่นได้ขายแหน่บ่ได้ขายแหน่ก็ช่างมันจั่งซี้นะ
อ๋อครับก็คือเราบ่อยากทำร้ายเขา
ก็เลยกลายเป็นว่า บ่อยากทำร้ายเขาก็เลย
ครับ
ตัดใจออกไปแหน่
ครับ <chuckles>
<laughs>
ก็เราเอามาทางสิ่งมีชีวิตเกี่ยวกับธรรมชาติทั้งสายนี่สายเขียวสายเล่นไปทางต้นไม้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับเขาก็บ่ได้แอ่วกิน ข้าวกินหยังเนาะ
โอ
ยามเจ็บยามป่ว้ยก็คือบ่ลิโตนกันแรงปานไก่ปานอันนี้ปานใดนะ
ครับ ครับ
<laughs> ก็เลยว่าอ้าวหันมาใส่ต้นไม้นี่ล่ะ คิดว่าเราไปปลูกเขาไว้หม้องนี้เขาก็เติบโตเองเขาเราก็ดูแลแหน่ช่วงหนึ่ง
อืม ครับก็คือประคบประหงมแค่ช่วงแรกๆ
แม่นครับคือป่าไม้จั่งซี้ก็ปลูกไว้ก็บ่ได้คิดยากนำเขาปานใดเขาก็ค่อยเติบโตของเขาไปเองนะครับ
อ๋อครับ
อนาคตก็คาดว่าเขาจะดูแลเราพู้นล่ะเนาะ
โอ้แม่นๆครับอ้าย อ่าครับอ้ายแล้วสุดท้ายนะครับมีหยังจะฝากให้พี่น้องแหน่ครับ
ก็อยากฝากให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะ
ครับ
ก็ อยากให้เฮ็ดแบบว่าเราบ่ทันได้ หวังเรื่องรายได้ปานใดก่อนก็ได้เอาใจมักแล้วก็มักธรรมชาติก่อน
ครับ ครับ
หวังว่าอนาคตเราสิมีอยู่มีกินจั่งซี้ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ผู้ใดเพิ่นมีรายได้ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ดีนะครับเฮ็ดไปได้แนวทางใดก็ดีคือกันล่ะ
ครับ เอาความสุขภายในก่อนเนาะครับ
แม่นครับ
อืม
อนาคตก็หวังไว้อยู่คือกัน
ครับผมเป็นความหวังของการลงมือทำนำเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับ
ที่หลักๆก็คือสิ่งที่ได้ก็คือความสุขนั้นมาแล้ว
ความสุขมาแล้วครับว่าแต่ได้เฮ็ดปุ๊บก็ความสุขมีเลยนะครับ
อืม ครับ อยู่ในนี้ก็มีกิจกรรมหลายอย่างเผาทงเผาถ่านเฮ็ดอิหยังเองเลย
ครับ
คือกันแม่นบ่ครับอ้าย
ครับก็ตัดไม้
อืม
ไม้นี่ก็เป็นไม้ม่วงไม้หยังที่เราปลูกไปแล้วมันบ่จุดอยู่ในจุดที่บ่ต้องการนะครับก็ตัดลงมาก็ได้เฮ็ดถ่านนะครับ
ครับโอ
ก็ได้ใช้ประโยชน์ไปนำ
้ ดีแฮงครับนี่แหละครับพี่น้องก็คือเป็นแบบอย่างตัวอย่างนะครับหรือบ่เป็น แนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับมักมาโดนหากบ่ได้ลงมือเฮ็ดจักเทื่อ
ครับได้แต่แนม
มันก็บ่ได้ไปไสเนาะอ้ายเนาะ
ได้แต่แนมนะครับได้แต่แนม
แต่ ครับพอปีนี้มาตั้งใจเฮ็ดแค่ปีเดียวมันปึ๊บเลยแม่นบ่ครับอ้าย
ครับมันคล้ายๆเฮามันอยู่ในใจเฮามาก่อนแล้วนะครับ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแบบเฮาก็อยากมาแต่นี้เลยจักหน่อยสิปิดฮอดร้านบัด
<laughs> ปิดมาเรื่อยครับปิดมาเรื่อยถ้าบ่ค่อยมีงานนี่ก็ปิดออกมาเขียนป้ายไว้ก็บอกเขาเอา
ครับ โอ้ ครับ จังโทรมาเอาจังซี่เนาะครับเนาะผู้ใดสนใจเอ้าร้านนี่ชื่อร้านหยังครับอ้ายฝากร้านเบิ่ง
แม่นครับ ร้านต้นโฟโต้เนาะ
ครับผม
ถ้าแถวในเขตนาสวงเพิ่นก็สิพอรู้จักเนาะ
เฮ็ดหยังแหน่ครับ
ก็มีถ่ายเอกสารถ่ายรูปด่วนหยังหมู่นี่ล่ะใส่กรอบรูปกรอบหยังนี่นะครับ
ครับสามารถมาอุดหนุนอ้ายชายเพิ่นได้เด้อครับเด้อพิกัดอยู่บ้านนาเจริญนะครับตำบลนาเจริญอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวบ่าวสลามจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เป็นราคากันเองนะครับมิตรภาพนะครับ
ครับบ้านๆเฮานี่แหละครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามก็ขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจอ้ายชายเพิ่นนำนะครับเด้อแล้วก็ อย่าลืมนะครับไปติดตามเบิ่งนะครับผลงานอ้ายชายเพิ่นหรือบ่จากโทรมาปรึกษาสอบถามพูดคุยกันนะครับก็ได้นะครับเดี๋ยวบ่าวสลามจะขึ้นเบอร์โทรให้อีกทีหนึงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณอีกทีหนึงครับผมขอบคุณอ้ายครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ พบกันคลิปหน้านะครับเด้อ